คุณผู้ชมคะขยับมาเตือนภัยเรื่องนี้กันหน่อยสำหรับใครที่ร้อนเงินนะคะอย่าเลยค่ะอย่าไปกู้เงินผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์เพราะว่านอกจากจะได้เงินกู้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วดอกเบี้ยสูงถ้าเกิดเราเบี้ยวหนี้นะคะคุณผู้ชมเขาตามไปข่มขู่แล้วก็ประจานจนเสียชื่อเสียงเลยนะคะ นี่เป็นเรื่องราวของแม่ค้าในตลาดหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีคนนี้ค่ะเธอไปกู้เงินผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าเรียกว่าแอปกู้เงิน กู้มา 2,500 บาทเพื่อที่จะนำมาเป็นทุนในการขายของแต่ปรากฏว่าพอได้เงินมาจริงๆได้มาแค่ 1,500 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยทุกวันจนเธอบอกว่าทนไม่ไหวแล้วหาเงินส่งไม่ได้ก็ต้องไปหากู้เงินจากแอปพลิเคชันใหม่มาอีกก็โดนแบบเดิมค่ะจนตอนนี้เธอกู้เงินมาจากแอปพลิเคชันรวม 20 แอปมีหนี้กว่า 30,000 บาท ที่เธอออกมาร้องสื่อแบบนี้ที่ออกมาแจ้งความแบบนี้นะคะเพราะว่าเธอบอกว่าโดนทวงหนี้จนไม่ไหวแล้วเจ้าหนี้ทวงทุกวันและก็ทวงทั้งวัน บางแอปพลิเคชันก็โทรไปตามทวงหนี้กับญาติของเธอค่ะโดยใช้วิธีการแฮ็กข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือแถมยังถูกโทรมาข่มขู่ด้วยว่าจะทำร้ายคนในบ้านถ้าไม่ยอมชดใช้เงินรวมถึงการโพสต์ทางออนไลน์ทำให้อับอายอีกด้วยนะคะไปฟังเสียงของผู้กู้ผ่านแอปกันหน่อยค่ะ
มากตรงนี้ว่าเขาโทรไปหาญาติเราในโทรศัพท์มือถือ เราก็เลยต้องรีบหาเงินโปะ แล้วพอรีบหาเงินโปะปุ๊บเงินที่เราได้มา มันก็ไม่พอการลงทุนครั้งใหม่ก็ต้องไปกู้มาอีก ก็โหดไหมอะสำหรับหนูว่ามันโหดนะ แต่ว่ามันไม่มีทางเลือกอะพี่
เพราะอะไรฮะยังไง
คือหนึ่งเลยอะเพราะว่า สภาพเศรษฐกิจอะค่ะแล้วขายของมันต้องมีเงินหมุน แล้วก็ภาระข้างหลังเราอีกอะค่ะ ซึ่งบางคนเราไม่สามารถแบบว่า ประนีประนอมกับเขาได้อะไรอย่างเงี้ย หนูอยากจะขอระงับการติดตามอะค่ะ แล้วเราก็จะชดใช้ชำระเงินต้นให้
อาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะทำไมการที่ไปกู้เงินผ่านทางแอปพลิเคชันแล้วสามารถโทรไปถึงญาติมิตรหรือว่าคนที่รู้จักใน เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ในเครื่องได้เพราะว่าก่อนที่จะให้กู้เนี่ยนะครับมันจะมีการให้ติ๊ก
ค่ะ ใช
ว่าคุณอ่นุญาตให้เข้าถึงข้อมูลหรือเปล่า
เขาให้กรอก
อืม
การเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นคือการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวและการเข้าถึงข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ในเครื่อง
ข้อมูล ค่ะ
ครับ
รวมไปถึงทางด้านออนไลน์อีกด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
แบบนี้
คือ
แล้วก็
นะครับพอเข้าถึงข้อมูลปุ๊บ เขาเห็นแล้วว่าคุณโทรไปเบอร์ไหนบ่อยๆ
ค่ะ
คุณโทรไปหรือว่าคุณใช้งาน Facebook แบบไหนเนี่ยเขาจะโทรไปแล้วก็ไปแจ้งในออนไลน์แบบนั้นแหละ
คือเรื่องนี้เคยเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นนะคะบางคนเขาก็ร้อนเงินจริงๆนะจำเป็นที่จะต้องอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลแต่บางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทันอ่านเงื่อนไข
อืม ใช่ คือบางคนเนี่ยเห็นมี SMS เข้ามานะฮะบอกว่าได้รับอนุมัติสินเชื่อเข้ามาทางไลน์ก็ดีเข้ามาทางข้อความก็ดีกดเข้าไปดูยังไม่ได้กู้นะ
ค่ะ ค่ะ
เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็มีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกว่าเรื่องของเบอร์โทรศัพท์คนใกล้ชิดคนในครอบครัวอย่างที่พี่บ๊อบอธิบายเนี่ยแบบนั้นเลยมีคนในครอบครัวผมกดเข้าไปดูลักษณะแบบนี้ฮะก็โดนแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ต้องไปแจ้งความแล้วก็เปลี่ยนเบอร์ไปเลยฮะ
และพอ
ค่ะ
อนุมัติเรียบร้อยเนี่ยบางทียังไม่ได้รู้นะว่าตัวเองเป็นคนกู้
อืม
ต้องระมัดระวังดีๆนะครับต้องดูว่าเงินเข้าบัญชีเราหรือยัง
ครับ
ถ้ามีเงินเข้าบัญชีเมื่อไหร่ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันมาจากไหนและสืบหาต้นตอให้ได้
ค่ะ
ใช่
อย่าแบบปล่อยลอยๆไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
ว่าเอ๊ะมีเงินใครโอนมาให้โดยไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่าไม่มีนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจไปกู้แต่ว่าเงินมันเข้าบัญชีเราแล้วเนี่ยนั่นคือเราเป็นลูกหนี้ทันทีแล้วนะ
ค่ะ คือกรณีนี้เกิดขึ้นได้และยิ่งในช่วงเวลาแบบนี้นะคะอย่างที่เราเตือนภัยกันเป็นประจำว่ามิจฉาชีพมาทุกรูปแบบนี่เป็นมิจฉาชีพในรูปแบบออนไลน์ให้กู้เงินผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็เอาเปรียบแบบนี้นะคะก็ฝากคุณผู้ชมนะคะเรานำมาเตือนภัยกันทีนี้
ระวังดีๆครับ